สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะทิกเกอร์และวันนี้เราก็อยู่ในช่อง อยากเล่นเกม Channel ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ แล้ววันนี้จะมาบอกเรื่อง เกมที่จะไม่ได้เจอแล้วที่ในช่องผมเนี่ย ก็มีเกม <coughs> Shadow Fight ภาคใหม่ล่าสุด แล้วก็City Smash เกมเศรษฐี Roblox map โจโจ้แล้วก็ Roblox map ยิงซอมบี้ EP 2เนี่ยอะไรเนี่ย แล้วก็เกม ตกปลาจำลองการตกปลาสุด epic แต่เกม Hungry Shark Evolution ยังเล่น เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันนะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่จะไม่เจอแล้วแบบถาวรนะคือ Call of Duty ไม่ค่อยมีคนดูก็เลย ไม่เล่นเลย แล้ว ROV ก็นั่นแหละ ไม่มีแล้ว แล้วก็ Shadow Fight 3 ก็ไม่ได้เจอแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น เกม เล่นสนุกอะไรเนี่ย ผมไม่รู้ชื่อ แล้วเกมมินเนี่ยน ไททันก็ด้วย โอเค ก็คลิปนี้มีแค่นี้แค่มาบอกเฉยๆว่าเกมไหนที่จะไม่ได้เจอแล้ว โอเค แค่นี้ครับ